สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นางสาวไอริน พันฤทธิ์ โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ระบุกรณีนายศรีสุวรรณจรรยา และนายยศวริศชูกล่อม หรือเจ๋งดอกจิก ถูกกล่าวหาเรียกรับสินบนจากอธิบดีกรมการข้าว ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด ซึ่งเหตุการณ์นี้ควรให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย และเข้าใจกลไกการทำหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ ในการตรวจสอบระบบราชการ ซึ่งการตรวจสอบโดยภาคประชาสังคมเป็นเรื่องที่ดี เพื่อให้เกิดความโปร่งใส ถือเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่สามารถตรวจสอบได้ แต่กระบวนการในการตรวจสอบต้องเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรม เพื่อประโยชน์ของทางราชการและประเทศชาติ โดยไม่นำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้อกล่าวหาทั้งหมด ทางกระทรวงจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้การบริหารงานของกระทรวงเป็นไปด้วยความโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล ส่วนในรูปคดีความนั้นควรปล่อยให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พิสูจน์ข้อเท็จจริง ทั้งหลักฐาน คลิปเสียง รูปภาพ และเส้นทางการโอนเงิน หลักฐานทั้งหมดอยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นี้กำลังเป็นที่สนใจของประชาชน ต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง โดยเฉพาะกรมการข้าวต้องชี้แจงรายละเอียดให้สังคมได้รับทราบ หากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หรือหากเป็นการกลั่นแกล้งทำให้ข้าราชการเสียหาย ผู้กระทำความผิดต้องได้รับการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด